สวัสดีครับ EP นี้จะขอเล่าถึงธรรมะจากหวยของหลวงปู่นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องตัวเลขสมัยก่อน เห็นบ่อยครับว่ามีคนพยายามมาหาองค์หลวงปู่พิศดู เพื่อจะดูการกระทำหรือคำพูดขององค์ท่าน เพื่อที่จะตีเป็นตัวเลขกัน เรื่องที่ผมทราบนั้นก็ทราบมาจากคนที่กราบองค์หลวงปู่อยู่แล้วเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่ท่านบอกใบ้เข้าทุกงวด ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่งวดเดียว แต่อยู่ที่ว่าใครจะตีปริศนากันตรงหรือไม่ แต่พอหวยออกมาก็จะถึงกับบางอ้อเอง มีคนเคยถูกติดต่อกันถึง10งวดมาแล้ว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของใครต่อใครด้วย บางครั้งท่านก็เทศไปบอกใบ้ไป แหม ลึกซึ้งจริงๆ เรื่องหวยนี้ องค์หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังว่า เป็นพระจะให้ก็ไม่ได้ จะหวงก็ไม่ได้ ท่านก็ยังเคยบอกอีกว่า เราเคยให้เขาไปตรงๆหลายๆงวด พระพุทธเจ้าท่านมาดุเลย แหมเวลาพระพุทธเจ้าดุนี่เราตกใจเลยนะ และเรื่องหวยนี้ก็จะมีเทวดามาบอก ไม่ได้เอาเรื่องมาเล่าให้ทุกท่านเกิดความงมงายเรื่องหวยแต่อย่างไร เพียงแต่อยากเล่าให้ฟังถึงญาณทัศนะขององค์หลวงปู่ท่านว่า หลวงปู่องค์เดียวท่านมีครบทุกอย่าง และท่านเป็นผู้รอบรู้ในทุกๆด้านอย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลพี่หมอเอ็กซ์ สิริภพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกๆท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกัน EP หน้า สวัสดีครับ